สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวมาติกาค่ะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สี่สิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาให้เดิมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมา เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ เห็นนะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง นะคะ จับริบบิ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ พาดข้ามสี่เส้นนะ นี่ค่ะ จับพาดข้ามสี่เส้นมา นะคะ จับพันมานะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะสีเส้นสุดท้ายนี้นะ จับเส้นนี้ค่ะพาดมาแบบนี้ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจับพันมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมาจับพันมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นสุดท้ายค่ะจับพันมา สอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สี่ ค่ะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงให้กระชับเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะพอเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไป นะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะ พับมาด้านหลังนะคะแล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดเข้าไปในแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดไปเก็บค่ะสอดลอดสามเส้นกลับไปนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ จำนวน แปด เส้นนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ เราก็สอดเข้าไป ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะ นี่นะ สอดเข้าไปแบบนี้ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ พอได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหลังนะคะ พับตัดมุมมาด้านหลังแบบนี้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังหนึ่งครั้ง สอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดกลับไปเก็บนะคะ สอดลอดบนปลายริบบิ้นกลับไปนะ ใช้นิ้วชี้ดันกลีบฝั่งนี้ไว้นะคะ เวลาดึงจะได้ไม่หลุดนะ พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิม พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดลงไป นะคะ นะคะ พอเราได้แบบนี้เราก็จับริบบิ้นมานะคะ พับขึ้นด้านบนนะ เป็นกลวยมาแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เราก็พับสอดขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะคะ พับมาด้านนี้ บิดมานะคะ บิดมาเป็นกรวยแบบนี้นะ สอดลงไป นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับนะคะ เราจะตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เหลือ สองจุดห้า ถึง สาม เซนติเมตรนะคะ ตัดออกเลย จะได้ง่ายต่อการสอดนะคะ หรือว่าไม่ตัดก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆไม่ตัดก็พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ได้เลยนะคะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนเนี่ยแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ตัดนะ นี่ค่ะ สอดขึ้นไปแบบนี้ค่ะ แล้วค่อยไปตัดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะตัดแบบนี้ ก็ได้ ตัดให้เสร็จเลย เวลาสอดจะได้ง่ายนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปตัดปลายอีกครั้งหนึ่ง นะ ถ้าตัดปลายแล้วก็ตัดแบบนี้ นะคะ เราก็พับสอดกลับขึ้นไปด้านบน นะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวมาติกาของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ